นะคะ เห็นไหมคะว่าน้องเนี่ยตัวใหญ่ค่อนข้างใหญ่มากเลยนะคะ นี่นะคะ คือแม่ขวัญน่ะก็ป้อนเสริมนะคะ ทุกวันจากอาหารปลาคาร์ฟนะคะปลาคาร์ฟนะคะแบบสูตรเร่งสีเร่งโตนะคะ แล้วก็ให้เป็นพวกกล้วยพวกผลไม้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะดูกันนะคะ เราให้อาหารน้องนะคะ นี่นะคะ น้องก็จะกินกล้วยวันละใบนะคะ นี่วันละลูกนะคะ แล้วก็นี่ถ้ามีลำไยนะคะ
ช่วงนี้ลำไยออกเยอะ
เราก็จะให้เป็นพวกผักพวกลำไยอย่างเงี้ยนะคะป้อนเสริมน้องนะคะ ป้อนลำไยนี่ค่ะจะเป็นลูกนี่นะคะ น้องก็จะรอทานนะคะ เพราะตัวค่อนข้างใหญ่นะคะ ใหญ่มากนะคะ ถ้าได้กินแบบนี้นะคะ น้องจะโตไวนะคะ ของโปรดเขานะคะ ก็จะมีพวกองุ่นนะคะ ผักบุ้งผักกาดขาวอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะชอบมากนะคะ มันก็เริ่มจะอิ่มแล้วนะคะ นี่ อิ่มขึ้นมาหายใจหน่อยนึง
มีป้ายเพราะอะไรครับ
เพราะว่าตู้เราเริ่มแคบแล้วนะคะ ตู้นี้จะขนาดประมาณห้าสิบเซนคูณเมตร
เมตรยี่
ยี่สิบนะคะ แล้วก็น้องก็เกือบจะเต็มตู้แล้วนะคะ นี่นะคะ ใครมีตู้ส่งมาได้นะคะตู้ใบใหญ่ๆนะคะ
เนี่ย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  เนี่ยเนี่ย เนี่ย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 
อืม ห้ามแหย่ปลานะคะ นี่นะคะ ก็เพราะว่า
ทำไมถึงเขียนไว้เนี่ย
ก็บอกไปแล้วนะคะ ว่าตู้ปลามันแคบนะคะ อืม ตู้จะได้มันจะพังนะคะ
คือที่เราเขียนไว้เนี่ยเพราะว่า มีเด็กๆเข้ามาดูนะครับเข้ามาดูแล้วก็มาแย่ แล้วปลาตัวมันใหญ่นะครับ มันกระแทก ตู้นะครับ ก็เสี่ยงที่ทำให้ตู้มันแตกได้นะครับเราถึงเขียนบอกไว้นะฮะ ก็ ถ้ามีผู้ใหญ่เข้ามาก็จะจะได้ห้ามเด็กไว้นะครับ
อืม หมดแล้วนะคะ เราก็จะไม่ให้เยอะกว่านี้นะคะ ถ้าให้เยอะกว่านี้ก็ คือน้องจะถ่ายออกมาเยอะมากนะคะ
เพราะค่ะรอบที่แล้วเนี่ย มีเด็กมาแย่อย่างเงี้ยครับมันกระแทกตู้แล้วปากเขาแตก ปากแตกแล้วก็ต้องใช้เวลารักษานานเลย รอบนี้เราก็เขียนป้ายบอกไว้นะครับ
นี่ก็จะเก็บน้องเขาไว้หลังคอนโซลนะคะ ไม่ได้เอาไว้โชว์ข้างหน้านะคะ
ดูมือนะครับ มือเล็กไปเลย ถ้าเป็น เจ้าของมันไม่เท่าไหร่ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยมันจะกระแทกตู้ เนี่ยแล้วปากก็จะแตก ดูปากนะ
คีบเขาใหญ่กว่าคีบหางใหญ่กว่ามือ นี่นะคะเดี๋ยวให้ดู มือแม่ขวัญนะคะ
แม่ แม่ขวัญล้างเลี้ยงมากี่ปีแล้ว
สี่ปีแล้วสามปีสี่ปี นี่นะคะดูคีบหางหางเขาเขาใหญ่กว่ามือแม่ขวัญอีกอะ ให้ดูเลยว่าหางใหญ่กว่ามือแม่อีกเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยใหญ่กว่ามือแม่อีกหางเขาอะ ในภาพอาจจะดูไม่ไม่ไม่ตัวไม่เท่าไหร่นะคะแต่ตัวจริงนี่แบบ กระสอบข้าวอะไรเขาเรียกกระสอบข้าวกี่ลิตรนะไอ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 ไซส์เล็กอะ
รอบที่แล้วที่ปากแตกเนี่ย เคยเอาออกมาเนาะใช่ไหม
ใช่ไม่ไหว
เคยยกออกมายกไม่ไหวอ่ะ ไม่ต่ำกว่า
ตอนนั้นมีอยู่ประมาณสามโลแต่นานแล้วนะ
อืม ตอนนี้น่าจะห้าโล
เกือบห้าโล
เนี่ย
ประมาณห้าโล
สี่ถึงสี่สี่ถึงห้าโลเนี่ยตัวเนี้ย ต้องมี
เขาจะไม่อะไรกับเจ้าของนะคะเขาจะไม่กลัวแต่ว่าถ้าคนอื่นน่ะเขาจะเอาหัวกระแทกเลยกระแทกตู้นะคะ เขาตกใจเขาจะกระแทกแล้วน้ำกระจายเลยจากในตู้ออกมา เนี่ยถ้าเป็นเจ้าของเขาก็จะไม่อะไร ยังไงก็นะคะฝากนะคะเพื่อนๆด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้กับช่อง Teerek Channel นะคะวันนี้ลาไปกับน้องปลาแรดเผือกตาดำของแม่ขวัญนะคะนี่เพื่อนๆที่ติดตามก็จะเห็นน้องตั้งแต่ตอนซื้อมานะคะนี่นะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ